สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บีมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ราคาถูกกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดนอกจากอยากได้กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาถูกๆห้ามพลาดคลิปนี้จ้ะพี่น้อง และตอนนี้นอกจากบีมนั่งอยู่ภายในรถ Toyota Hilux Vigo Champ รุ่น สามจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบสอง และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้คันนี้พี่น้องบอกเลยว่าราคาถูกอีหลีจ้าจากราคาปกติขายอยู่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจ้าสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้ามาจากบีมในไพ่เบิงออปชั่นและกะโครงสร้างตัวรถของคันนี้กันแน่จ้ะพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะ สีตัวรถคันนี้นอกจากกสิได้เป็นตัวสีเทาเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะได้เป็นตัวหน้าแชมป์มาให้ตรงรุ่น และตัวไฟคันนี้ก็ได้เป็นตัวไฟเดิมมาจากโรงงาน ด้านล่างกันชนมีไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่จ้ะพี่น้องยังบ่ได้ล้างหรือว่าสปาอีหยังจักอย่าง เครื่องยนต์คันนี้นอกจากกสิได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo มาแล้วจ้ะพี่น้อง และโครงสร้างตัวรถคันนี้นอกจากเฮารับประกันให้เลยแต่ว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบคานด้านหน้าห้อยตอกเลขนัมเบอร์คันนี้ก็ยังอยู่ครบจ้ะพี่น้อง และคันนี้เขามีระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส มาให้นำจ้าฝากระโปรงก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนคันนี้ก็ยังสภาพสวยจ้าและล้อแม็กคันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมมาจากโรงงาน เป็นของล้อแม็กของหนาแชมป์ตรงรุ่นมาเลยจ้าและคันนี้เขาได้เป็นตัวกระบะสี่ประตูยกสูงก็สิมีบันไดขึ้นข้างมาให้ออปชั่นคันนี้เขามีมาให้จัดเต็มอีหลีจ้าและกระจกมองข้างก็ได้เป็นตัวสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวและด้ามจับประตูก็ได้เป็นตัวสีโครเมียมจ้าพี่น้อง และซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้องหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขห้อยตอกโตโยต้าคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงาน รถคันนี้บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และภายในตัวรถคันนี้พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทน สีเทาตัดกับตัวสีเบจคันนี้มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า หน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนพี่น้อง ดูหนังฟังเพลงได้มีกล้องมองถอยหลัง เป็นจอทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ตามปกติ และคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวแอร์ปรับมือหมุนใช้งานง่ายและแอร์เย็นทั่วคัน คันนี้พี่น้องเฮาลอง test ระบบให้แล้วเรียบร้อย แอร์เย็นพร้อมใช้งานอีหลีจ้า และตัวเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้สี่สปีด ดีไซน์เป็นแบบขั้นบันไดใช้งานง่าย ผู้ใดที่กำลังหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาถูกๆอยู่ บีมบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้อีหลีจ้า และคันนี้พี่น้องเป็นรถครอบครัวก็ได้หรือว่าเป็นรถบรรทุกก็ได้จ้า และที่นั่งผู้โดยสารภายในกว้างคันนี้พี่น้องเอาไปพร้อมใช้งานอีหลีจ้า สีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคัน และออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้องคันนี้เขาติดตั้งเป็นตัว roll bar มาให้นำจ้า มีกล้องมองถอยหลังมาให้มีไฟเบรกดวงที่สามและด้านล่างมีกันชนมาให้นำจ้าพี่น้อง บีมบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้เขามีมาให้จัดเต็ม และล้อแม็กไลเนอร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กไลเนอร์ของโตโยต้ามาให้ตรงรุ่น ซีลซอกด้านท้ายฮอยตอกเมกอาร์หรือว่าหัวน็อตบ่มีฮอยแกะฮอยไขมาเลยจ้า ไฟท้ายคันนี้ก็สภาพสวยบ่มีฮอยแตกฮอยร้าว และสีโตรถฝั่งคนขับพี่น้อง สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้า ฝั่งนี้บ่มีฮอยบุบหรือว่าฮอยลักยิ้ม และซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับ หัวน็อตคันนี้บ่มีฮอยแกะฮอยไข สติกเกอร์บอกลมยางคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีฮอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้า และหัวน็อตฝั่งนี้ก็บ่มีฮอยแกะฮอยไขมาเลยจ้าพี่น้อง คันนี้เขาได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ และกระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองและก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นำจ้า ออปชั่นคันนี้มีมาให้จัดเต็ม พวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้พี่น้อง คันนี้ตรงกลางมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า ออปชั่นมีมาให้ครบๆ และเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันกับอีกเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นจ้ะพี่น้อง คันนี้เฉลี่ยต่อปีบีมบอกเลยว่าใช้งานมาตามปกติ และสภาพตัวเบาะฝั่งคนขับเบาะผ้าสภาพสวยร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้า สนใจอย่ารอช้าและรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้ะว่า โอนได้แน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตรวจพบเจอว่ารถมีชนหนักมาเฮารับซื้อคืนแน่นอนจ้าเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพ สนใจบีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจ้า สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่ง สองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดเนาะจ้ะบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า